จะทำเป็น 3 เมนูคืออะไรบ้างก็คืออะโวคาโดนมสดปั่นค่ะอะโวคาโดมัทฉะแล้วก็อะโวคาโดโกโก้นะคะ เราจะมาเริ่มต้นด้วยเมนูอะโวคาโดนมสดปั่นนะคะ ใน 1 แก้วเราจะใส่ 1 ลูกนะคะ ก็คือใส่ไปเลยค่ะ 2 ชิ้น นมสดรสจืดเนี่ยแหละค่ะ 6 ออนซ์ นมผสมเนี่ยใส่มาที่ 2 ออนซ์นะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งค่ะ แล้วก็ปั่นค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ มัทฉะอะโวคาโดกันนะคะเน่ก็จะใส่ค่ะน้ำมานะคะที่ 2 ออนซ์ใส่มัทฉะ2ช้อนชานะคะคนให้เข้ากันค่ะ จะใส่นมผสมเยอะนิดนึงเนี่ยใส่มาที่ 2 ออนซ์ครึ่งนะคะ นมสดรสจืดค่ะ ใส่มาที่ 3 ออนซ์นะคะ แล้วก็อะโวคาโดค่ะ 1 ลูก ก็น้ำแข็งค่ะ 1 แก้ว มีความแบบว่าโรยผงมัทฉะนิดนึงก็ได้นะคะ จะได้รู้ว่าอันนี้คือมัทฉะอะโวคาโดนะคะแค่นี้ค่ะเรียบร้อยละแล้วก็ปิดฝาได้นะคะอะโวคาโดโกโก้ปั่นนะคะ ใส่น้ำนะคะที่ 2 ออนซ์เหมือนเดิมค่ะ เราจะใส่ผงโกโก้นะคะ 1 ช้อนตวง นมผสมค่ะ ใส่ 2 ออนซ์ครึ่งคนให้เข้ากัน ตามด้วยนมสด 3 ออนซ์ใส่โถปั่นเลยนะคะ ตามด้วยอะโวคาโดค่ะ 1 ลูกค่ะ แข็งเหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะ